Odin คือราชาแห่งเทพเจ้าแอสการ์ด ผู้นำแห่งเผ่า Æsir เทพแห่งสติปัญญา เวทมนต์ สงคราม และความตาย เป็นผู้ที่ยอมแลกตาข้างหนึ่งกับน้ำแห่งปัญญา และแขวนตนเองบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ อิกดราซิล ถึง 9 วัน 9 คืน เพื่อเรียนรู้เวทรูน เขามีอีกาสองตัวชื่อ ฮุกกิน ความคิด และมูนิน ความจำ คอยรายงานข่าวจากทั่วโลก และขี่ม้าแปดขา สเลปเนีย ที่เร็วที่สุดในจักรวาล Odin ไม่ได้เป็นแค่เทพแห่งสงคราม แต่ยังเป็นผู้เลือกนักรบผู้กล้า เข้าสู่วาลฮัลลา เพื่อเตรียมพร้อมรับศึกใหญ่ในวันสิ้นโลก Ragnarök ซึ่งเขาจะต้องเผชิญกับหมาป่ายักษ์ เฟนเรีย ที่จะกลืนกินเขา แต่ลูกชายของเขา วิดา จะล้างแค้นแทน Odin จึงเป็นเทพที่สะท้อนแนวคิดเรื่องการเสียสละเพื่อปัญญา การยอมเจ็บปวดเพื่อความรู้ และภาวะผู้นำที่ต้องเผชิญกับโชคชะตาอย่างกล้าหาญ Odin คือเทพผู้รวบรวมความขัดแย้งของการเป็นผู้นำ แข็งแกร่งแต่เปราะบาง ชาญฉลาดแต่กระหายความรู้ เป็นทั้งนักรบและนักบวช พ่อแห่งเทพ และพ่อแห่งความตาย Odin ไม่ได้สื่อถึงอำนาจล้วนๆ แต่สะท้อนความลึกซึ้งของการเป็นผู้นำที่แท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยโชคชะตา และความสูญเสีย